พ่อบี้นั่งไม่ติดแล้ว ภาพน้องเป่าเปาล่าสุดอย่างสวยงานนี้ไว้แนวรอเลย เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับบี้ทัศภาค ที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วและยังฉายแววสวยแบบสุดๆ โครงหน้าเริ่มชัดทำแฟนคลับที่เห็นตกหลุมรักไปตามๆกัน ล่าสุดในอินสตาแกรมของกุ๊บกิ๊บได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ย ที่ได้มีโอกาสสวมใส่ชุดนางพยาบาลเปิดตัวแบรนด์ของคุณน้าสุดที่รักอย่างดิวอริสราโดยโพสต์นี้ กุ๊บกิ๊บได้เขียนแคปชั่นว่า My Barbie สองสาวออกมาทำมาหากินช่วยน้าดิวกับน้องไซลาดที่พวกนางรักมาขายของค่ะ ต้องซื้อละนะคะ แอทเบเบรูบาร์บีแคร์ แอทดูอริซาร่า